สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงสมรหยดย้อย กำลังเรียนอยู่สาขาวิชาเอกการประถมศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ วันนี้นะคะ จะมานำเสนอสื่อการสอนที่เกี่ยวกับสาขาเราสามารถนำไปใช้ในการฝึกการสอนวิชาชีพได้ค่ะ ค่ะสำหรับสื่อชิ้นแรกของเรานะคะก็คือ สื่อไม้เรียกชื่อค่ะ เราทำจากไม้ไอติมนะคะ แล้วก็นำสีเนี่ยมาเพ้นท์ออกแบบลายการ์ตูนได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ปริ้นรูปหัวการ์ตูนมาติดนะคะ โดยสื่อชิ้นนี้เนี่ยสามารถนำไปจัดการเรียนการสอนได้นะคะ เมื่อเราเอ่อสุ่มให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามหรือว่าจะสุ่มหานักเรียนเนี่ยตัวแทนออกมาหน้าชั้นเรียนนะคะ เราก็สามารถเขียนเลขที่ที่ไม้เรียกชื่อแล้วก็สุ่มหยิบนะคะ สุ่มหยิบชื่อนักเรียนนะคะ แล้วก็สามารถนำไปบูรณาการนะคะ ในการสุ่มนักเรียนในการจัดกลุ่มเรียนหรือว่าไว้สุ่มหยิบของขวัญหยิบนู่นหยิบนี่ได้หมดเลยค่ะ สื่อชิ้นที่สองนะคะก็คือสื่อไม้ชี้สื่อค่ะ โดยเราเนี่ยทำจากวัสดุอุปกรณ์ง่ายๆนะคะ ก็คือกระดาษที่เราปริ้นหรือว่าวาดรูปออกแบบเอาไว้นะคะ แล้วก็สองก็คือเป็นก้านลูกโป่งหรือว่าไม้ต่างๆเลยค่ะ สามารถตกแต่งหรือว่าออกแบบได้ตามใจชอบเลยนะคะ โดยสื่อชิ้นนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ชี้สื่อบนกระดานหรือว่าชี้ตัวอักษรต่างๆได้นะคะ เพื่อที่จะแบบให้นักเรียนหรือว่าเด็กๆนะคะ มีความสนใจในสิ่งที่เรากำลังอธิบายหรือสิ่งที่เรากำลังสอนอยู่ค่ะ สื่อชิ้นที่สามนะคะก็คือสื่อเสื้อหรรษาค่ะ โดยเราประดิษฐ์จากกระดาษนะคะ ก็คือเป็นกระดาษสีหรือว่ากระดาษ เอ สี่ นะคะ โดยเราสามารถจัดการเรียนการสอนได้ภายในชั้นเรียนค่ะ โดยให้นักเรียนเนี่ย สอนวิธีการพับเสื้อนะคะ แล้วก็แจกแจกให้กับนักเรียนทั้งห้อง แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำศัพท์ต่างๆนะคะ ติดลงไปหรือว่าทำพลาสติกซองใส่ลงไปแบบนี้ก็ได้ค่ะ สื่อชิ้นที่สี่นะคะก็คือพิซซ่าเศษส่วนค่ะ พิซซ่าเศษส่วนเนี่ยจะสอนช่วยในการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องของเศษส่วนนะคะ ก็คือเราจะมีบัตรคำนะคะที่แจกให้นักเรียนหรือว่าให้นักเรียนเนี่ยสุ่มหยิบมาหนึ่งชิ้นค่ะ เราก็ให้นักเรียนเนี่ยหยิบพิซซ่านะคะที่ทำไว้เนี่ยมาประกอบบนจานนะคะ ให้ได้ครบแปดส่วนหรือว่าแปดชิ้นหรือว่าให้มันตรงกับบัตรที่นักเรียนหยิบไปค่ะ สื่อชิ้นที่ห้าของเรานะคะ ก็เป็นสื่อการเรียนการสอนเนี่ยเออช่วยสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องของเวลานะคะ โดยเราทำจากกระดาษนะคะ จานกระดาษเออที่สามารถหมุนนะคะ เป็นนาฬิกาสามารถหมุนเข็มสั้นแล้วก็เข็มยาว แล้วก็สามารถให้นักเรียนเนี่ยนะคะ เขียนตรงนี้ได้ หรือว่าเราอาจจะกำหนดโจทย์ให้นักเรียนนะคะ เช่น ขณะนี้เวลาตีสามสามสิบอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยหมุนเข็มให้ถูกต้องนะคะ หมุนเข็มนาฬิกาให้ถูกต้อง แล้วก็นำปากกาเนี่ยมาเขียนตรงช่องนี้นะคะ ให้ถูกต้องค่ะ สำหรับสื่อชิ้นสุดท้ายของเรานะคะก็คือสื่อกระเป๋าผนังค่ะ โดยกระเป๋าผนังของเรานะคะ เราจะจัดทำเป็นทั้งสองด้านเลยค่ะ ก็คือด้านแรกนะคะ จะจัดแบบเออสามารถสอดเนื้อหาได้จากทางด้านบนนะคะ มีทั้งหมดสี่ช่องค่ะ สามารถปริ้นเนื้อหาหรือว่าเออเนื้อหาต่างๆ แม่สูตรคูณเอยอะไรเอยก็ได้นะคะ สามารถสอดได้ทางช่องด้านบนได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นด้านที่สองค่ะ ด้านที่สองเนี่ยเออจะมีขนาดใหญ่กว่า มีทั้งหมดสี่ช่องนะคะเออช่องขนาดใหญ่เท่ากับกระดาษ เอ สี่ ค่ะ โดยสามารถปริ้นเนื้อหาหรือสาระความรู้ต่างๆนะคะ มาสอดใส่ได้ทางเออซ้ายแล้วก็ขวานะคะ แล้วก็สามารถนำไปแขวนได้ที่เออบริเวณที่ต่างๆในภายในห้องเรียนได้ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน สื่อการสอนสามารถนำไปใช้ได้จริงภายในชั้นเรียน เพื่อช่วยจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนได้เข้าใจเนื้อหาบทเรียนได้มากขึ้น ดีกว่าการอธิบายแบบผ่านๆโดยไม่มีสื่อประกอบ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้ว จะทำให้บรรยากาศภายในชั้นเรียนรู้สึกน่าเบื่อ และนักเรียนไม่สนใจกับสิ่งที่คุณครูกำลังสอน และช่วยส่งผลเสียต่อนักเรียนตามมาภายหลัง คือนักเรียนเรียนไม่รู้เรื่องนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้ว สื่อการสอนก็คงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ ที่จะช่วยสร้างบรรยากาศ และช่วยจัดการเรียนการสอนให้นักเรียน ไม่ว่าจะเป็นไม้เรียกชื่อ ไม้ชี้สื่อ เสื้อหรรษา กระดานเวลา พิซซ่าเศษส่วน กระเป๋าผนัง และสื่อต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ